เซตนี้รู้สึกขายได้1,000กว่าก๊อปปี้
อุ้ย
ว้าว
เซตนี้ผมจะขายที่1,600จน peak สุดก็คือเป็นวงของต่างประเทศวงของอเมริกา มาให้เราออกแบบเสื้อผ้าให้
แท็บรีวอป
นี่
ผมก็จะเริ่มขีดขีดเขียนเขียนอะไรเงี้ยเขียนมันลงไป แล้วก็จะบอกว่าพอเริ่มมาจับแบรนด์เสื้อผ้าจริงโอกาสที่ดีๆในชีวิตมันก็เข้ามาอีกเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังทีละขั้นตอนไป
มันเจ๋งมากผมชอบอ่ะ
นี่ตัวนี่ไง
อีกัวน่า
เออ
นี่กำลังฝึกทำเป็นมินิ 3D อยากลองเขียนว่า 3D มันเป็นยังไง
ลงสีสวยมากเลยอ่ะ
อะไรเงี้ยฮะ ประมาณเนี้ย
เท่อะ
วงเรานี่ศูนย์รวมนักวาดรูปนะ
อืม
นี่ฮะ
ศูนย์รวมในคนละแบบ อืม
ก็จะมาดู
ไหนครับคุณลองโชว์สัก
งานแรกที่ผมทำอ้อนี่ก็ถ่ายโดยคุณฟ้า
ผมไปถ่ายให้คุณมาด้วย
อ้อรู้สึกว่าตอนแรกที่ผมทำผมจะทำอย่างเงี้ย ผมทำโดยที่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนนั้นก็คือผม พอหลังจากออกมาจากบริษัทแล้วเนี่ยผมลองไป หาของที่จะไปขายในเว็บไซต์นั่น eBay ที่เป็นเว็บไซต์ระดับโลกเนี่ยอยากรู้ว่าตอนนั้นเนี่ยพวกต่างชาติเขาสนใจอะไรในไทยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่านู่นนี่นู่นนี่เอา สินค้าที่หาได้ทั่วไปแบบรอบตัวเราในบ้านเราลองไปขายเลยขายเท่าไหร่มันก็ ขายไม่ได้ขายไม่ออกอะไรเงี้ยเอาหน้ากากไม้อะไร
มันยังไม่ใช่เสื้อผ้านะตอนนั้น
ใช่ครับ ก็เสร็จแล้ววันหนึ่งแม่ผมมาบอกว่า ลองเอางี้ไหมเดี๋ยวแม่จะเขียน pattern ให้ลองไปเป็นกางเกงที่มันเป็นเนี่ยเป็นผ้าไทยอย่างเงี้ย
ผ้าไทย ไว้ขายต่างชาติ
ใช่ตอนนั้นน่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่ทำเลยแต่ตอนนี้เริ่มเกลอแล้วไอ้นี่คือ
อืม
เอาเหรอนี่คือเกิดแล้วเหรอตอนนี้
ประมาณ 5 กว่าเกลอแล้วเกลอแล้วก็คือ
หลายปีแล้วใช่ไหมเนี่ย
หลายปีแล้ว
นี่ผมว่ามันเท่มากเลยนะ
อืม
แล้วก็เอานางแบบฝรั่งอะไรเนี่ยมาถ่าย
โอ้ย
คือเรา
ประมาณนี้เพื่อจะ
ยังไงเราดิวเองเหรอนางแบบเนี่ย
ใช่ครับดิวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวดิวยังไง
เหรอแล้ว
ยังไง
อาจารย์เราความหมายของคำว่าดิวดีๆนะ
นี่ก็
ไปติดต่อเขายังไง
ติดต่อให้มาถ่ายไง
แล้วคนนี้ก็เป็นเพื่อนผม
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็เป็นน้องเก่ง
เพื่อนนะปัจจุบันของ
สวยจูง
เป็นเพื่อน
เขาอ๋อ
เฮ้ยออกดูดีเลยนะเนี่ย
ใช่ก็คือเป็นแบรนด์
ผ้าเสื้อผ้าหรือ
นางแบบเนี่ย
ก็คือไอ้จุดแบบไปจุดเริ่มต้นที่ทำให้แบบ
หยอกหยอกหยอก
จุดเริ่มต้นที่มันทำให้มีกำลังใจทำก็คือลองเอากางเกงตัวแรกคือตัวเนี้ยสีนี้เลยเอาไปวางขายใน
อืม อ่า
eBay
ครับ
ปรากฏว่าพอมันผ่านไปสักแค่ชั่วข้ามวันจำได้เลยว่าเสียเงินเข้าตอนเที่ยงคืนกว่าๆ
อ่า
คือแบบว่าฝรั่งเขาบอกว่า DM มาหาแล้วเขาก็โอนเงินให้เดี๋ยวนั้นเพื่อจะซื้อตัวเนี้ยตอนนั้นตั้งราคาไว้ที่ประมาณ50เหรียญกี่บาทนะฟ้า 50เหรียญ
ประมาณ 1,500อะไรเงี้ย
1,500
ห้า
อืม
กดเฮ้ยมีคนซื้อ
สามห้า 15
มันเป็นไปได้อะไรเงี้ยก็เลย เอ้างั้นทำมาอีกทำมาอีกอะไรเงี้ย
อืมอืม
จะขาย eBay ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราขี้เกียจรอ เงินตรงนั้นแล้วก็เลยลองทำเปิดเพจ Facebook ดูว่ามันจะเป็นยังไง
อ่าฮะ
ปรากฏว่ากระแสตอบรับมันก็มาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอาจจะเป็นแบบ ด้วยความแปลกใหม่อะไรเงี้ยมัน
ผมว่าสวยมากแล้วก็ทรง
อืม
แบบหมายถึงในตอนนั้นนะแล้วนี่
นี่คือโลโก้
ใช่
โลโก้
โลโก้ก็เท่มาก
ครับวลิต วลิตเนี่ย
ทันสมัยเนี่ย
ออกแบบเองอีกปะเนี่ย
ใช่ครับ
สวยดี
วลิตคือที่มานี่คือชื่อผมก็คือวลิตธร
บริทอนเอาทอนออกไป
ใช่แล้วเสร็จแล้ว
คือจ่ายแล้วไม่ต้องทอนให้เลยอืม
อ่า เยอะวลิตเนี่ยมันแบบมันแสลงมาจากภาษาอังกฤษ
อืม
คือ wear it แปลว่าใส่มันซะสิ wear it
อ่าใช่ใช่ อ่า where it where it
ก็คือมาเป็นวลิต
เขามี
อ๋อ
อย่างนี้
ความหมายว่ะไม่
เฮ้ย
ธรรมดา
where it
wear it ว่าใส่ซะ
ใส่ซะ
อืม
รู้ไหม
คือดูแล้วใส่เลย
ทำไมแบรนด์แนวยัดเยียดอ่ะ
ใช่ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มแบบขีดขีดเขียนเขียนมาเรื่อยๆก็นี้จะเป็นรู้สึกจะเป็นแบบเริ่มปล่อยมาเรื่อยๆแล้ว
แต่นี่เราถ่ายเซตพร้อมกันใช่ไหมผมจำได้คอนโดเนี่ยถูกไหม
ที่เป็นแนวอย่างนี้ นี่เป็นฝีมือการถ่ายรูปของคุณบรรณวิทย์
อุ้ย
ว้าว
ผมก็ไปถ่ายนี่แหละ
นี่
พวกเรานี่มันมืออาชีพหมด
คุณเป็นช่างแฟชั่นด้วยเหรอครับเนี่ย
นางแบบ นางแบบก็เหมือนเดิมก็
ไม่เขาไม่รู้จะจ้างใครผมไปถ่ายฟรีเขาไปเอา
นางแบบก็เหมือนเดิมใช้นางแบบต่างชาติอีกแล้วนะฮะ
ใช่ใช่
จ้างแพงไหม
คนนี้รู้สึกผมจำไม่ได้ละ
เลี้ยงข้าว
พอผมใส่ซองให้เขาแต่จะบอกว่า
เดี๋ยวจะให้คุณจะจ้างไปทำอะไรเนี่ยคุณถามจังเลยเนี่ยผมสงสัยแล้วเนี่ยคุณจะทำอะไรเนี่ย
ไม่ใช่คือไม่ EP เนี้ยมันเป็นเรื่องที่ผมไม่มีความรู้เลย
อ๋อ อ๋
โอ
ผมสงสัยผมก็อ้
อ๋อ
อ
ยากจะถามเป็นวิทยาทานให้ตัวเอง
นั่นแหละครับประมาณนั้นแล้วก็เนี่ยเริ่มออกมาเรื่อยๆอันเนี้ยคนเดิมเอาลองเอาไปดูก็ได้ครับคนเดิม
อืมอืมอืม คนเดิมอีกอืม
แล้วก็เริ่มเข้าตอนนี้เริ่มเข้าบอกว่า
นี่รัสเซียใช่ไหมน้องรัสเซียป่ะ
เขาเป็นยูเครนผสมรัสเซียครับยูเครน
อ๋อยูเครน
ยูเครน
ชื่อน้องไอเกิลก็ค
ว้าว ไอเกิลื
อเสื้อเขาก็ผมก็จะเขียนเป็นชื่อรุ่นเขาเลยคือไอเกิล
อืมอืม
bath suit อะไรเงี้ยเป็นแบบชุดอาบน้ำอะไรเงี้ย
ว้าว ชุดอาบน้ำของไอเกิล
ใช่คือผมก็จะให้เครดิตคือตั้งชื่อชุดที่เป็นชื่อเขาเลยอะไรประมาณเนี้ยทุกคนแล้วก็อ่ะนี่เริ่ม
ไม่ดีมากอะ สวยเท่อะ
สวย
แบบทันสมัยขึ้นแล้วก็จะเป็นเสื้อ hoodie
อืม
hoodie แบบผู้หญิงใส่ได้เสื้อ crop อย่างเงี้ยแต่จริงๆมันมีของผู้ชายนี่ไงแต่ผมไม่ได้เอารูปมานะ อะไรประมาณนี้อ่ะนี่ก็คอลเลกชันแรกให้ดูก่อนคนนี้ชื่ออะไรนะฟ้า
อุ้ยผมจำไม่ได้
อ๋อวันนั้นฟ้าไม่ได้ไปคนนี้ชื่อวิกตอเรียผมก็จะ
แต่คนนี้จะสักเยอะๆหน่อย
วิกตอเรีย
ใช่ผมก็จะตั้งชื่อชุดนี้ว่าชุดวิกตอเรีย
เออ
แต่ว่าไม่ secret วิกตอเรีย
นะครับ ไม่ Secret นั่นจะเป็นชุดชั้นใน ถ้า Victoria's Secret จะเป็นชุดชั้นใน
<laughs> วิกตอเรียวลิส
ใช่ครับ
โอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
แล้วพอ หลังจากนั้น
นั่นไง
ที่มันบูมมากๆบูมมากๆจนแบบว่า
เอาห่างนิดนึงห่างนิดนึงอ่ะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวจะ
มาถึงคอลเลกชันที่บูมมากๆเซตนี้รู้สึกขายได้1,000กว่าก๊อปปี้
ครับ
อุ้ย
ว้าว
เซตนี้ผมจะขายที่1,600ถ้าจำไม่ผิดนะหรือจำราคาผิดก็ไม่รู้
1,600 บาทนี่เหรอ
บูมมาก
คล้ายๆ sportswear เหมือนกัน
ใช่ครับเป็น sportswear แล้วล่ะตอนนี้เอามันจะชื่อคอลเลกชันผมก็คือOriental
Oriental
Collection ก็คือเนี่ยแต่ประมาณเนี้ยก็คือจะเอา ความเป็นญี่ปุ่นอะไรลงมาใส่ด้วย
เฮ้ยคนนี้ผมก็ถ่ายนี่ว่าจำได้
คนนี้ชื่อ Ernest
เออ
มันจะชื่อ Ernest Collection
อืม
คนนี้ก็ฟ้าถ่ายเหมือนกัน ก็จะเป็นนายแบบฝรั่งเนี่ยนี่ที่ขายปังมากๆก็คือเนี่ยมันใส่ง่ายเป็นเสื้อยืด
อ๋ออันนี้เอาคุณโชว์ชัดๆทีนึงมา
เป็นเสื้อยืด มันจะเป็นเสื้อยืดแบบ long tee ครับไม่คือไม่ทราบใครรู้จัก long tee ไหมเอ่ย long tee ก็คือชายมันจะเหมือนกับเสื้อเชิ้ตอะไรเงี้ยฮะ ก็ประมาณนี้นี่ก็
พูดเรื่องแฟชั่นนี้ผมไม่ทราบเลยครับ
เพราะนี่ก็ฝีมือการถ่ายภาพของคุณปานวิทย์อีกเช่นเคย
อืม
แล้วเราไปติดต่อในแบบยังไงเนี่ย
ว้าว
นายแบบก็คือคนเนี้ยเป็นคนแนะนำให้รู้จักต่อเนื่องก็เนี่ยแบบ connection ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนั่นแหละใช่ต่อยอดกันไป
ต่อยอด อืม
เนี่ยครับคุณเออร์เนสเนี่ยเออร์เนสนี่
อืมอันนี้แหละ จำได้เลยที่ถ่ายผมถ่ายจากตรงไหนนะไอ้ตรง
เนี่ยครับ เขาเรียกว่าอะไรแยกรัชดาลาดพร้าว
เออแถวแถวนั้นอะ
นั่นแหละครับแล้วก็มาอีกทีปังไม่หยุด ตอนนั้นกระแส
ยังปังอีกเหรอ
ว้าว
The Rapper ดังมากตอนนั้นเป็นซีซั่นแรกผมก็เลยได้แรงบันดาลใจมาเลยออกแบบเสื้อโค้ท
ครับ
ตัวนี้มา The Rapper มันจะมีสองตัว แบบคอลเลกชันนี้จะออกมาแค่2ตัวเท่านั้นก็คือมันจะชื่อคอลเลกชันว่า Raw Not War
อืม
ก็คือเล่นคำสักนิดนึง raw ก็คือดิบใช่ไหมป๋า
ดิบดิบ
ดิบมันดิบนะแต่มันไม่ถึงกับสงครามเลย
อ่า
นี่ raw not war ก็คือเนี่ย
อ่ามีเขาเรียกว่ามีสโลแกนประจำนี่ด้วย
มันต้องมี story ครับมันประมาณนั้น
เออเออดี
คือพวกนี้คุณปริ้นไว้ทำอะไรเนี่ยไปลม
ก็ปริ้นไว้ดูว่าแบบว่าเราจะวางไทม์ไลน์ให้มันได้ขายเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเราจะได้ดู
อ๋อ
อืม
แต่ผมก็จะเอาใส่ใน iPad ไว้อันหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะออกมาแค่2ตัวเนี้ย ก็เล่นคำหน่อยเว้ย
แต่ในแบบนางแบบนี่เขาจ้างอินเตอร์หมดเลยเนี่ย
ไอ้นี่ผมเอง
ใช่ใช่
เอา
<laughs> พอเงินเริ่มหมดแล้วเอาไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย
อืมอืม
<laughs> ล้อเล่นเนี่ยครับก็จะนี่ก็คือ collection Raw Not War คือจะเล่นคำหน่อย when a hustler become a hipster
อ่า
นั่นแหละครับก็คือนักธุรกิจที่กลายมาเป็นฮิปสเตอร์ประมาณนี้เนี่ยก็จะเป็น2ตัวนี้
อืม
นี่ ยังมีอะไรอีกว่าที่อยากจะโชว์ เนี่ยแหละครับแล้วก็อ๋อ มันจะมี connection ที่เข้ามาแบบแปลกๆก็คือ เริ่มมีคนในแวดวงเริ่มมาสนใจเริ่ม inbox มาหาเราอย่างที่
แวดวงอะไรฮะ
อย่างเป็นดาราเป็นนางแบบเป็น
อ๋
โอ้
นัก
อ
ย
ร้องอะไรเงี้ยฮะจน peak สุดก็คือเป็นวงของต่างประเทศวงของอเมริกา มาให้เราออกแบบเสื้อผ้าให้
วงอะไรบอกได้ไหม
บอกได้ครับเขาเป็นจริงๆเขาเป็นลูกครึ่งไทยนี่แหละแต่เขาไปเกิดแล้วโตที่นู่นพูดไทยก็ไม่ค่อยได้เขาชื่อวงศิรินทิพย์ก็คือใช้ชื่อเขาเลยลองไป search ดูได้จะเป็นวงว่า
ผู้หญิงเหรอ
เป็นวงเลยเป็นแบบ
ก็เป็นวงแต่ใช้ชื่อไทยเหมือนชื่อ
ใช
ชื่อ
ผู้หญิ
่
ไทยอ๋อมันเหมือนวงเครื่องบินอะไรเงี้ยนะ
งอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะ
ใช่
อ่ามันมีวงฝรั่งชื่อวงเครื่องบินก็มี
จริงเหรอป๋า
ใช่ใช่ใช้วงเครื่องบินเลย K R อะไรเงี้ย
เอออืม ใช่ใช่ดังมาก
เขียนว่าเครื่องบิน
จริงเหรอเนี่ยโหที่ผมเพิ่งรู้เลยเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวผมเอาแบบนั้นให้ดู
ใช้คำไทยเลย พูดพูด
โอ้โอ้โทษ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 
อืม
เขาบอกว่าอยากให้เราออกแบบเสื้อผ้าให้เขาในการขึ้นคอนเสิร์ตในแต่ละครั้งเอาแบบที่มันมีความเป็นไทยเขาใช้ชื่อวงว่าศิรินทิพย์ผมก็จะเข้าไปดูโปรไฟล์เขาก่อนแล้วเป็นยังไงเพลงแบบ
อืม แนวไหน
แนวไหน
แนวไหนอะไรเงี้ยปรากฏว่าผมก็ออกแบบให้เขาไปน่าจะประมาณเนี้ยเขาอยากได้แบบว่าไทยจ๋าเหมือนแบบว่า เหมือนอยากจะโชว์ความเป็นไทยเพราะแม่เขาเป็นคนไทยอะไรเงี้ยฮะแต่เอาไปโชว์ในเวทีแบบว่า
อ๋อ
เมืองนอกอะไรเงี้ยเราก็เลยลองแอบออกแบบให้เขาไป
มาโชว์ให้กล้องดูสักนิดนึงครับพี่เปรม
ประมาณเนี้ย
อืม
แต่ต้องบอกก่อนว่าคือเขาก็ยังไม่เอานะเขาบอกให้ช่วยออกแบบให้อีกหน่อยได้ไหม
อ้าว
เอ้าอันนี้คือ
เนี่ยครับ
สรุปว่าได้
เป็น prototype เหรออันนี้สรุป
เป็น prototype ก็คือเวลาที่ทำออกมาเนี่ยเวลาเราเขียน ดีไซน์ทุกครั้งเนี่ยเราจะลองผลิตออกมาเป็น prototype ก่อนเพื่ออยากจะรู้ว่าเวลาที่เป็นของจริงมันสวยไหมอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อันนี้รู้สึกว่าจะออก มีกางเกงออกมานะเราก็ลองทำออกมาดู ซึ่งมันก็ได้อยู่แต่ตัวเขาเองเหมือนเขาก็ ยังไม่พอใจคือเขาอยากได้ที่แบบมันพีคกว่านี้อีกอะไรอย่างงี้อีกอะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็ยังไม่ค่อยมีเวลาอ่ะเนี่ยเวลาทำออกมาจริงๆมันเป็นอย่างนี้ ก็ถือว่าใกล้เคียงจากที่เราวาดเอาไว้
อืม เฮ้ยผมว่าสวยนะ
อืม
ผมว่าดีเลยอะ
อืม
แล้วนี้สรุปสุดท้ายเขาเอาไหมอ่ะ
ก็ยัง
เขาก็ยังอยากได้ของเราอยู่แต่เรารู้สึกว่ามันจะยุ่งยากยุ่งยากเรื่องการจัดส่งเรื่องอะไรเพ
เหรอ
ก็เลยก็ไม่ทำเลย
ราะว่า ก็เลยบอกว่างั้นขอโฮไว้ก่อนแล้วกัน
เหรอ
ก็โฮมาจนป่านนี้ก็ยังไม่ได้เขา
กี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้โหน่าจะ
อ๋อเขาคงหาคนอื่นทำไปแล้วป่านนี้
4-5 ปีแล้วอะ ใช่
ไม่ผมว่าเขาคงบินมาไทยแล้วก็มาเดินแถวประตูน้ำแล้ว
เอ อ
แล้วก็เลือกกันแล้ว
แล้วก็เรียกแถวประตูน้ำนั่นแหละ
ซื้อไปแล้ว
จบละ
เออจบไปละจบไปนานแล้ว
แต่บอกทุกวันนี้ก็ยัง keep connection กันอยู่นะก็ยังทักหาเขาเรื่อยๆนะก็บอกว่าชอบเพลงแต่คือคุยกันเรื่องเพลงแล้วแบบไม่ได้คุยกันเรื่องแฟชั่นอะไรละคือเขาคงหาเจ้าอื่นได้ดีกว่าเราแล้ว
เออเออเออ
อืม
อืม
เขาก็ยังคุยกับเราด้วยปกติ
อะไรประมาณเนี้ย เหมือนไม่รู้คุยตามมารยาทหรือเปล่า
คงตามมารยาทนั่นแหละ
แต่ก็โอเคก็ถือว่าเขาสนใจนะ
ใช่ก็ถือว่าเขาสนใจผมก็ยังเก็บแชทเขาไว้อยู่เลยนะยังเก็บแชทที่เขาคุยกับเราไว้อยู่เลยว่าเขาสนใจของเราอย่างเงี้ยเอาไว้เป็นแบบโปรไฟล์ได้อะไรเงี้ย
อืม มีโอกาสแล้ว
อืมอืม
แล้วมันก็เริ่มมี connection มาเรื่อยๆจนเรา นี่รู้สึก โทษนะครับ
อืมอืม
เหมือนลูกค้าที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาก็จะถ่ายของเขาเองผมก็แอบไปขโมยของเขามาแต่คือก็ให้
อ้าว
อันนี้คือลูกค้าที่ซื้อไป
เครดิตเขานะ ใช่ครับเนี่ย
ไหนคุณโชว์สักนิดนึงสิมา
นี่มือคีย์บอร์ดด้วยเนี่ยวงอะไรอ่ะ
ใช่คุณบอลวงเล่นกับลุลาคุณบอลลุลา
ตอนนี้เล่นกับพาร์กินสันแหละ
อ๋อเหรอ
ซื้อไปเหมือนคนที่ซื้อไปส่วนใหญ่เขาบอกเขากำลังจะไปเมืองนอกอยากได้ชุดไปแต่งแบบอะไรเงี้ยนี่เขาจะไปมาเก๊านี่ก็ไปถ่ายที่บรุกลินบีชใช่ไหมฮะบรุกลินเนี่ยอยู่คนนี้อยู่อเมริกา
อืม อ๋อ โอเค
จะบอกว่าค่าส่งเนี่ยแพงกว่าค่าเสื้อผ้าที่เขา ค่าส่งถ้าผมจำได้ตอนนั้นรู้สึกจะ2,600แต่ชุดนี่มันแค่ไม่เท่าไหร่เองนี่
อืม
อ๋อคือบางคนเขาอยู่เมืองนอกเขาสั่งชุดเราไปถูกไหม
อืม
ใช่ครับอย่างสมมุติคนนี้จะไปที่
อ๋อ
อะไรนะที่โปรตุเกสป่ะ ตุรกี
ปามุคาเล่
นี่คือที่ปามูคาเล่เขาก็จะใส่แล้วก็ไปถ่ายของเขาอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็จะไปขโมยของเขามาไอ้นี่คือส่วนหนึ่งที่เอามาได้ประมาณนี้ครับมันก็เริ่มมี connection ออกมา พอตอนนี้จะมาเล่าถึงแบบว่า มันมีจุดพลิกผันอีกแล้ว
อะไรอีกแล้วล่ะ
ก็คือ เวลาออกแบบเสื้อผ้าเนี่ย ขั้นตอนความยุ่งยากของมันก็คือคุณจะต้อง คือห้ามหยุดนิ่งอ่ะ
อืม
คือมันต้องออกแบบเรื่อยๆแล้วเวลาที่ทำไอ้นั่น
อืมอืม
prototype มามันใช้ได้ใช้ไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นกองพะเนินเทินทึกเลย
อืม
แล้วมันจะทำให้เราท้อถ้าสมมติเราผ่านเรื่องพวกนี้ไปไม่ได้ ปรากฏว่าผมผ่านไป ยังไม่ทันได้จริงๆคือมันเริ่มท้อแล้ว คือสมมุติเราจะออกแบบไอ้คอลเลกชันต่อไป ฐานแฟนคลับเราที่เขารอเนี่ยเขาก็รอดูอยู่ว่าเฮ้ย มันจะออกแบบมันในรูปแบบไหนนะ ในแบบคอลเลกชันต่อไปอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งกดดันละ ในขณะเดียวกันเราก็ยังต้องเล่นดนตรีกลางคืนไปด้วย
อืม
มันก็ยังเยอะอยู่กลับกลายเป็นตอนนี้ยิ่งตีกันมั่วซั่วเลยกลายเป็นสมองก็แบบก็ไม่ได้ว่าง ต้องคิดเวลาเล่นเบสไปก็ยังต้องคิด
อืม
ดีไซน์เสื้อผ้าไปต้องมองเก็บสิ่งสิ่งนี้มันก็เลยตีกันยับแล้วจนมี เหมือนกับลูกค้าของเราเนี่ยคือเขาแบบ เขาอยากจะ collab กับเรา มันเหมือนการเปิดโอกาสให้เราละ
อืม
ก็คือเหมือนเปิดโอกาสทางอะไรนะธุรกิจแหละ
อืม
ก็คือเราก็แค่ผลิตให้เขาอย่างเดียว เราก็โอเคงั้นก็ผลิตให้ เราก็เหมือนกับโฮไอ้คอลเลกชันเราไว้ก่อนก็ผลิตให้เขามันจะได้เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง
อืม
เพื่อเลี้ยงตัวเราได้แบบเพื่อหล่อเลี้ยงเราได้ นั่นแหละครับ
แล้วได้ทำไหมฮะ
ตอนเนี้ยก็จะกลับมาทำคอลเลกชันใหม่ละ
อืม
พอรู้สึกว่าตอนนี้ ว่างแล้ว
ตอนนี้แบรนด์คุณดังด้วยคุณไปออกทุกรายการเลย
เออออกทุกรายการเลย
เออ
ก็
อืม
นี่คุณเบรกมานานยังไอ้ที่
ตอนนี้
มีชื่อนะเนี่ย
ว่าโปรเจกต์
ติดแล้ว
ถ้าโปรเจกต์ที่เบรกมามันจะ2 ปีนะ
ผมก็นานอยู่นะ
จะ 2 ปีแล้ว
แต่เอางี้ตอนนี้เนี่ยคนที่เขาแข่งขันแบบนี้มันมีเยอะขนาดไหน คือคอลเลกชันประมาณอย่างเงี้ย
ตอนนี้ ถ้ามาถึงตอนนี้ก็หมายถึงคอลเลกชันที่เป็นประยุกต์
คล้ายๆแบบ ประยุกต์ไทยอย่างเงี้ยมันมีคนทำ
ที่
ถ้าประยุกต์
เยอะขนาด
ที่เป็นว่า
ตอนเนี้ย
ไหนแล้วเออ
เป็นคู่แข่งเราเลยอะที่เรามองในตลาดอะ
เมื่อก่อนตอนนั้นนี่คือยังไม่มีอาจจะมีแค่เจ้าสองเจ้าแต่ตอนนี้เยอะ
อืม
ถือว่าเยอะเยอะมากแล้ว
ก็คือถ้าทำก็ต้องฉีกไปแล้วถูกไหม
คือถ้าทำก็ต้องฉีกไปอย่างอื่นแล้วจะมาอย่างนี้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
เพราะเหมือนเราเบรกไว้นานเกินไปอะ
เออ
ทำให้คนที่แบบว่า
ทำไมตอนนั้นเราไม่ตัดสินใจว่าเฮ้ยแม่งเลิกเล่นดนตรีดีกว่าอยากลองทำอะไรใหม่ๆที่ไม่ใช่เล่นดนตรีบ้างเคยมีคิดป่ะ
คิดเหมือนกันครับคิดเหมือนกันก็คือตอนนั้นมันจะมีสถาบัน สอนดีไซน์เสื้อผ้าที่เขาจะเหมือนเปิดโอกาสเป็นแบบว่า เป็นแบบเฉพาะเลย
คือกลับไปเรียนจริงจัง
กลับไปเรียนจริงจังเลยแต่ทุนที่เรียนเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเกือบ300,000นะ
อืม
นี่คือ ไอ้นี่คือยังไม่ได้รวมทำโปรเจกต์ที่ต้องแบบว่ามีการ
ต้องเสีย
showcase catwalk อะไรเนี่ย
ไม่แต่เอาจริงเหมือนเราก็ทำได้อยู่แล้วเราจะไปเรียนเพิ่มเพราะเราอยากได้อะไรเอางี้ดีกว่า
อีกต่างหาก ตอนนั้นคือ อยากจะให้แบรนด์เราเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้น
คือคุณไปเรียน connection อย่างนี้เหรอ
คือมันต้องทำ ใช่เรียนเอา connection การรู้ว่าการที่แบบว่ามี แคทวอล์กมีการเดินแฟชั่นโชว์มันเป็นการโปรโมทที่ดีมากอย่างพวกแบรนด์ระดับโลกเขาทำกันหมด
อืม
Versace Balenciaga Gucci เขาก็ทำหมดเพื่อจะโปรโมทแบรนด์แล้วก็สร้างมูลค่าให้กับแบรนด์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะนั่นคือสิ่งที่
อ่ากุชชี่ อืม
เอางี้ถ้าคอลเลกชันใหม่คุณออกคุณส่งมาให้ผมเลยนะ
อยากทำ
อืม
แต่ผมจะใส่ผมจะใส่
คุณจะมาทำอะไร
ผมขอขอบคุณคุณมาก
อ๋อ
แต่ใส่อยู่บ้านนี่แหละ
<laughs> ได้คุณใส่อยู่บ้าน
ไม่ใส่เล่นเหรอ
ไม่ใช่ก็โควิดเขาให้ออกไปไหนล่ะ
เอ
อ๋อ
อ
ใส่อยู่บ้านแล้วถ่ายรูป
เนี่ยใส่อยู่บ้านถ่ายรูปให้แล้ว
คุณก็
อ่า
เราโพสไอจีให้
ใส่ ใส่หนึ่งคลิปแล้วก็เล่นกีตาร์แล้วลง YouTube
อ่า
อืม
คือ
โพสต์ให้แบบไม่คิดอะไรด้วยเพราะนี่เพื่อน
โพสให้ไม่คิด นี่เพื่อนคุณถ้าทำเมื่อไหร่คุณบอกเลย
อือหือ
เราส่งมา
อันนี้ อันนี้คือต้องทำแน่ๆแล้วแต่ถ้าคุณลั่นวาจามาขนาดนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณมากเลย
ผมใส่ให้
อืม
ไม่ใช่ปัญหาในตรงเนี้ย
อ๋อ
เห็นไหมล่ะช่วยกัน
อืม
ช่วยกันช่วยเหลือกันแล้วก็ผมว่าแฟนๆทั้งแฟนของแบรนด์วลิตนะครับแล้วก็
อืม
แฟนของวง PowerPat ผมว่าเฝ้าร
คงจะ พร้อมจะสนับสนุนอยู่แล้ว
อในใช่พร้อมสนับสนุนแบรนด์วลิตอยู่แล้วแล้วก็เฝ้ารอคอลเลกชันใหม่ให้ออกมา
อืม
เร็วๆ
อืม
แต่ทีนี้ว่าอย่างว่าคนทำงานศิลปะเราไปตีกรอบเรื่องเวลาอะไรมันก็กดดันไม่ได้ก็
บังคับก็ไม่ได้ใช่ไหมอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
เรียกว่าเฝ้ารอดูแล้วกันว่าแบรนด์วลิตคอลเลคชันใหม่จะออกมาเมื่อไหร่ยังไงถ้าออกมาผมฝากนะครับทุกคนช่วยสนับสนุนด้วยนะครับผม
เยี่ยมเลย
นี่ผมฝากไว้ให้แล้ว
อืม
นะครับ
คือเหมือนฝากร้านเลยนะครับ
ใช่
ใช่
สุดท้ายนี่ต้องทิ้งท้ายยัง
ก็แล้วแต่คุณมีเรื่องอะไรเล่าอีกก็เล่าได้
มีอะไรเรื่องเล่าอีกไหม
ก็คือถ้าเรื่องแบรนด์วลิตเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละ
ของเราเป็น
ประมาณนี้
ก็คือว่าเส้นทางของ เรามาสรุปก็คือว่าเส้นทางของเปรมตั้งแต่ เฮ้ยมาทำแบรนด์เสื้อผ้าได้ยังมันก็ต้องย้อนไปถึงตอนเรียนนะที่เราไล่มาเรียนศิลปะอะไรเจอ ประกอบธุรกิจเปิดร้านเสื้อผ้าแล้วก็ปิดไปแล้วก็อะไรยังไงไปทำงานอย่างอื่นจนกลับมาเส้นทางทำแบรนด์วลิตอีกครั้งหนึ่ง
อืมอืม อืม
ผมก็คิดว่า EP นี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ประกอบธุรกิจนะฮะโดยเฉพาะธุรกิจกับเรื่องเสื้อผ้าแล้วก็รวมถึงโครงข่ายที่เกี่ยวกับธุรกิจที่มีความเกี่ยวโยงด้านศิลปะ
อืม
ด้วยนะผมว่ามันก็อิงกัน
อืมอืม
อืม
นะครับก็ประมาณนี้ผมว่า EP นี้น่าจะเป็นประโยชน์น่า
น่าสนใจ
ครับ
สนใจ
เจี๊ยบฝากช่องหน่อยอ่า
ให้เจี๊ยบฝาก
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์อยากจะได้ให้พวกเราทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับ ก็เดี๋ยวใครเป็นคนเช็คนะพี่เปรมเป็นคนเช็ค
อ๋อโอเคครับ
แล้วเดี๋ยวฟ้าจะเป็นคนถ่าย ครับก็ ฝากด้วยนะครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ครับ
สวัสดี
ับ
สวัสดีครับ
ครับ